มาตะลุยคณะในฝัน คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งที พี่น้ำกับพี่ทิพย์ก็จัดให้ตามคำขอ เพราะได้พานายโบ๊ท and the gang ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถาบันอีกด้วย ว่าแต่เห็นแต่ละคนยกมือไหว้อธิษฐานกันอยู่นาน ขอพรอะไรกันไปบ้างนะเนี่ย
จากที่ได้มาดูวันนี้เราก็รู้สึกว่าเป็นที่ที่ใช่ของตัวเองก็อยากขอ ที่จะแบบได้มาเป็นลูกของท่านนะครับว่าอยากมาเรียนที่นี่ครับ
อ๋อครับแล้วทำไมน้องตูนขออะไรครับ
ขอให้ปีหน้าได้มาไหว้ที่นี่อีกแล้วก็ปีต่อๆไปเลย
ครับมาน้องโป๊ครับ
ขอให้ทำข้อสอบได้
โอเคครับแล้วน้องเอมครับ
ก็ขอให้ท่านช่วยดลบันดาลใจให้ได้มาเรียนที่นี่
ปิดท้ายกิจกรรมตะลุยคณะในฝันด้วยไฮไลท์เด็ดสุดๆ พี่น้ำและพี่ทิพย์ได้พาพวกเราไปรู้จักกับพี่ๆดาวและเดือน ประจำคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งก็ได้แก่พี่วินและพี่ส้ม และไม่น่าเชื่อว่าพี่เขาจะอยู่ถึงปี 6 แล้ว เพราะหน้าตาแต่ละคนเด็กมากๆ
ครับ วินครับอยู่ปี6ครับผม
การพบรุ่นพี่ในครั้งนี้เป็นประสบการณ์ดีมากๆ เพราะนายโบ๊ท and the gang ตะลุยถามทุกสิ่งที่สงสัย และพี่ๆทั้ง 4 คนก็ตอบทุกเรื่องเช่นกัน งานนี้พี่ๆเลยมีคำตอบเด็ดๆมาฝาก น้องๆชาว แอดมิชชั่นเรียลลิตี้ กันเพียบเลย
งั้นให้ฝากน้องๆหน่อยครับว่าถ้าสมมติน้องๆทั้ง 5 คนเนี่ยมีโอกาสมีบุญได้เข้ามาเรียนที่ทันตะจุฬาอะไรเงี้ย
รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่คิดว่าน้องๆจะได้กลับไปแน่นอนเลยคือ ได้เจอสิ่งดีๆแน่นอนเลยคืออะไรสำหรับคณะนี้ อ่ะให้พี่ทิปก่อน
ก็ น่าจะเป็นมิตรภาพพี่ว่าอันนี้ยิ่งใหญ่มากในความคิดพี่นะคือคณะเรารักกันมากจริงๆอาจจะเพราะว่าคนน้อยด้วยแล้วเราใช้เวลาด้วยกันเยอะทั้งเลคเชอร์ก็เยอะแลบก็เยอะแล้วคือเราเรียนเอ้ยเราคลินิกด้วยใช่ไหมคือเราเรียนแบบ8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นเราเจอหน้าเพื่อนตลอดเวลาอะไรเงี้ยบางทีหยุดเสาร์อาทิตย์ไปเราอาจจะ happy มีความสุขแต่แอบคิดถึงเพื่อนนิดนึงแบบเหมือนไม่ค่อยได้เจออะไรเงี้ยพี่ว่าอันนี้ยิ่งใหญ่มากในความรู้สึกที่ได้อยู่คณะนี้รู้สึกว่ามันคงหายากที่จะได้มาสนิทกันมากขนาดนี้ในชั้นมหาลัย
สำหรับพี่ก็คิดว่าส่วนหนึ่งที่เราจะได้อาจจะเป็นการได้โดยไม่รู้ตัวก็คือการรู้จักวางแผนอย่างที่พี่ๆจะเล่าให้ฟังหลายรอบว่าแบบเราต้องวางแผนว่าวันนี้เราจะนัดใครจะนัดทำอะไรอันนี้คือแบบเป็นการวางแผนที่แบบก็ค่อนข้างจะระยะยาวเหมือนกันเราต้องวางแผนหมดเลยว่าเราจะทำอะไรก่อนอะไรหลังอะไรที่ฉุกเฉินสามารถเอามาเสียบได้ไหมมันเป็นการวางแผนชีวิตอย่างหนึ่งซึ่งน้องสามารถเอาไป adapt ใช้กับชีวิตประจำวันได้หลายอย่าง อาจจะวางแผนการอ่านหนังสือวางแผนการเงินวางแผนด้านสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่วางแผนการทำธุรกิจก็ยังได้มันเป็นด้านการวางแผนนะน้องจะได้ไปเยอะเลย
สำหรับพี่คือพี่ว่าเป็นความรับผิดชอบ
อืม
เพราะเราเป็นหมออ่ะเราเหมือนแบบได้หมอฟันในปากอะไรไม่มีอะไรใช่ป่ะแต่จริงๆแบบพอไปเรียนจริงๆแล้วเราจะต้องแบบ ซักประวัติคนไข้ต้องรู้ว่าเขาเป็นอะไรยังไงทุกอย่างเราต้องรับผิดชอบเราต้องคิดถึงผลกระทบต่างๆที่เกิดกับเขาแล้วคือสมมติเราได้รับมาเคสหนึ่งเราก็ต้องรับผิดชอบทำให้เสร็จถูกไหมทำให้เสร็จแล้วเราต้อง ติดตามผลต้องถ้าเกิดเขามีอย่างอื่นเราก็ต้องไปส่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือการทำงานเราต้อง ตั้งใจทำต้องแบบซื่อสัตย์ต้องรับผิดชอบจริงๆอ่ะคือเราจะมาแบบเฮ้ยอันนี้ไม่เป็นไรหรอกเราแอบแอบไว้อะไรเงี้ยไม่ได้เราต้องแบบทำจริงๆเพราะเราเป็นหมอเราก็ต้องเนาะหมออ่ะ
สามคนพูดมาจะหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
ก็เสริมนิดนึงแล้วกันก็ถ้านอกจากที่กล่าวมาจริงที่กล่าวมาได้ทุกอย่างเลยนะก็อย่างหนึ่งก็คงเป็น คิดว่าเป็นการความกดดันก็คือการรับความกดดันคิดว่าคณะนี้มีความกดดันและความเครียดค่อนข้างพอสมควรเยอะเหมือนกันทั้งในทางการเรียนที่เป็นเลคเชอร์การอ่านหนังสือรวมจนไปถึงการทำคลินิก คนไข้ ทุกๆบรรยากาศที่เรารับมาจนถึงปี 6เนี่ยจนจบไปเนี่ยคิดว่าจุดที่เราจะได้คือเหมือนเป็นวัคซีนที่เมื่อเราเจอความกดดันข้างนอกเนี่ยจะทำให้เราสามารถรับความกดดันตรงนั้นน่ะ ได้ดี สำหรับน้องๆนี่กำลังเอ็นทะกำลังต้องเรียกว่า admission ปีนี้เนาะ
เก่ามาก
ปีสุดท้าย สำหรับน้องๆที่จะ admission ปีนี้เนาะก็จริงๆอ่ะการเข้าสู่มหาลัยอ่ะมันเหมือนการเปิดประตูไปสู่อนาคตของเราว่าในอนาคตอ่ะเราจะเป็นอะไร หมอฟันก็เป็นอาชีพหนึ่งทันตแพทย์นี่แหละ ถ้าน้องๆอยากเป็น ก็ จริงๆอ่ะจะได้ไม่ได้นอกจากตัวแล้วบางทีโชคชะตาก็เกี่ยวด้วยนะ ไม่ว่าสุดท้ายจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นขอให้ ดำเนินชีวิตไป ในทางที่เราไปอ่ะให้ดีถ้าเกิดยังอยากเป็นกลับมาซิ่วเลยก็ได้ ยังไงก็ขอให้คนที่อยากเป็นอ่ะได้ ถ้าไม่ได้ก็อย่าเสียใจ แค่นี้เอง
พี่ส้มหน่อยครับ
สำหรับพี่เหรอ พี่เป็นห่วงเรื่องอ่านหนังสืออ่ะว่าจะแบบ โหมเกินไปไหมใช่ไหมทุกคนจะแบบอุ้ยตายแล้วอ่านดึกอุ้ยยังไม่พอเลยวันนี้ต้องอ่านเยอะอีกเยอะอีกคนอื่นจะอ่านแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่พี่แบบไม่จะ
ไม่ได้
ก็แบบเหมือนพี่ว่าสิ่งสำคัญคือการนอนอ่ะคือเราจะต้องรู้ว่าเราอะนอน กี่ชั่วโมงจะรู้ไหมอ่ะ แต่ละคนรู้ป่ะว่าตัวเองอ่ะจริงๆแล้วว่าเรานอนกี่ชั่วโมง
ประมาณ5
5ใช่ป่ะแบบที่ตื่นขึ้นมาเองได้เลยใช่ป่ะใช่เราต้องทำตามนั้นมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ biological clock ของเราใช่ไหมเราก็ต้อง5ปุ๊บเราก็ตื่นมาคือเราจะต้องทำให้มันเหมือนเดิมอ่ะเราจะต้องไม่ไปฝืนมันเพราะว่าการนอนมากไปหรือน้อยเกินไปมันก็มีค่าเท่ากัน ให้ตื่นมาให้วางแผนชีวิตดีๆว่าวันนี้จะทำอะไรจะต้องอ่านถึงไหนอ่านหนังสือยังไงที่สำคัญคือก็ต้องทำโจทย์ใช่ไหมทำโจทย์เยอะๆแล้วทุกคนเรียนพิเศษกันหรือเปล่าคะหรือมีใคร
เรียน
เรียน
ไม่เรียน
ครับ
ค่ะ
อืมเรียนแล้วเรียนทั้งวันไหมแล้วกลับมาอ่านเอง
แล้ว
ไม่ทั้งวัน
แต่วัน
แล้วแต่
ใช่
อืม
บางทีก็แบบตะบี้ตะบันอ่านก่อนสอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> เรื่องนาทีทองใช่ปะ เออ
<laughs>
ใช่แต่เราตอนนี้ก็เหลือเวลาน้อยแล้วอ่ะ ก็ใช้เวลาให้คุ้มค่า อย่าหักโหมเกินไป
อืม
ค่ะก็สำหรับพี่ก็อย่างที่บอกว่าอยากให้หาแนวทางในการทำความเข้าใจในการจดจำวิชาที่เราเรียน ของตัวเองเพราะว่าอย่างแนวทางที่ใช้กับเพื่อนได้อาจจะใช้กับเราไม่ได้ผล ก็ยังไงเหลืออีกประมาณ4 เดือนก็ขอให้หาแนวทางที่เราจำได้เร็วๆแล้วก็ อย่างที่บอกว่าพยายามให้ถึงที่สุดนะคือถ้าเราไหวอยากตามที่ส้มบอกว่าเอาเวลาที่เราไหวอ่ะไม่ใช่ฝืนมันไปกลายเป็นแบบอ่านใหญ่เลยอ่านได้หมดแต่พอถึงวันจริงๆป่วยสอบไม่ไหวก็ไม่ดีใช่ไหม
เออนี่สำคัญสุด <laughs> เออ
อื แบบบางคนโหมใหญ่เลยพอมาถึงวันจริงป่วยแล้วแบบไปสอบไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อุตส่าห์อ่านไปเนาะก็คือเอาอะไรที่มันพอดีกับเราแล้วก็พยายามให้เต็มที่ที่สุดแล้วผลที่ออกมาเป็นยังไงก็ต้องยอมรับมันนะแล้วก็เข้าใจในว่าเราอะได้ทำดีที่สุดแล้วก็อวยพรให้น้องๆอ่านหนังสือทันแล้วก็จำได้หมดเลย
อืม
ทุกคนเลยนะคะ
เอาล่ะพี่ทิพย์
ก็ พี่ก็อวยพรเผื่อๆไว้ว่าขอให้น้องอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จริงๆว่าตัวเองอ่ะเหมาะกับอะไรอยากเป็นอะไรอ่ะเจอในเร็ววันนี้แล้วก็ยังทันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าพี่ว่ามันสำคัญนะคือการเลือกเข้ามาเรียนในมหาลัยเนี่ยมันแทบจะกำหนดเส้นทางชีวิตเราแล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปทางไหนเราจะต้องไปเป็นอาชีพอะไรเราจะเฉพาะไปเลยในทางนั้นถูกว่ามันจะไม่ใช่เรียนเรียนเล่นๆแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้คิดว่าจะซิ่วนะก็ขอให้เจอแล้วก็เลือกได้แล้วก็เข้าได้ถูกต้องตามแบบตามความถนัดของตัวเองอ่ะ ก็หาตัวเองให้เจอเร็วๆแล้วกันแล้วก็พอเข้าไปเรียนแล้วอ่ะถ้ามันใช่ในสิ่งที่เราอยากจะได้เอ้ยสิ่งที่มันเหมาะกับเราแล้วอ่ะก็อยากให้ตั้งใจทำความเข้าใจมันให้ดีที่สุดเพื่อที่จบไปเนี่ยมันจะได้คุ้มค่ากับสิ่งที่เราเรียนมาแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ
สาธุ
การตะลุยคณะในฝันครั้งนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยม เพราะนอกจากจะทำให้นายโบ๊ท นายปอน นายโป๊ะ น้องเอ็ม และน้องตูน ได้ใกล้ชิดคณะในฝันมากขึ้นแล้ว ยังทำให้มีแรงฮึดมหาศาล เพื่อไปต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ที่รออยู่ระหว่างเส้นทางฝันในครั้งนี้ด้วย และต้องขอบพระคุณอาจารย์และพี่ๆนิสิตคณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกท่าน ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นในครั้งนี้ด้วยครับ พวกเราชาว แอดมิชชั่นเรียลลิตี้ ภารกิจติดยกเว็บ ขอสัญญาว่าอีก 4 เดือนข้างหน้าจะตั้งใจเต็มที่ และเข้าไปเป็นหนึ่งในนิสิตคณะทันตจุฬาตามที่สัญญาไว้ให้ได้ เอาใจช่วยด้วยนะครับ
และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไป